สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับช่องยูทูบ M&M รถไถซิ่งครับ นี่สิพาเบิ่งเครื่องปั่นครับผมครับ เครื่องปั่น 90 ES ครับผมครับ ครับ รับจ้างเช่าทั่วราชอาณาจักรครับผมครับ พี่น้องสนใจนะครับผมครับ กับเครื่องปั่นครับ ใช้ในงาน บ่ว่าจะเป็นงานลำซิ่ง หมอลำครับผมครับ หรืองานใช้ก่อสร้างครับผมครับ พี่น้องสนใจโทรสอบถาม 0885318695 ครับ หรือ 0828432935 ครับผมครับ ป๋าเดือนเครื่องปั่นไฟครับ เครื่องอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคามครับผมครับ พี่น้องสอบถาม โทรสอบถามเข้ามาได้ครับผมครับ เครื่องสเปค 90 ES ครับผมครับ เป็นเครื่องใหญ่ครับผมครับ เหมาะกับหมอลำซิ่งครับผมครับ สเปคใหญ่ครับ สเปคกลางครับผมครับ แล้วก็ใช้ก่อสร้างครับผมครับ งานเชื่อม งานหินเจียครับผมครับ ได้สบายครับผมครับ ครับ หมอลำนะครับผมครับ หมอลำเช่าอยู่ที่งานละ 5,000 บาทนะครับผมครับ ใช้ก่อสร้างอยู่ประมาณอยู่ 8,000 ครับผมครับ พี่น้องสนใจโทรสอบถามได้ครับผมครับ นะครับ นี่เบอร์โทรครับผมครับ โทรติดต่อครับ ป๋าเดือนเครื่องปั่นไฟครับผมครับ 90 ES ของ Denyo ครับผมครับ Denyo เซ็ตนอกแท้ครับผมครับ ระบบเสียงอิ่มแน่นอนครับผมครับ ระบบไฟอิ่มแน่นอนครับผมครับ มีเครื่องปั่นน่ะจะมีสายเมนครับผมครับ ปลั๊กโหลด 3 เฟสครับผมครับ ให้ไปใช้งานครับผม เช่าเครื่องปั่นพร้อมปลั๊กโหลดแล้วก็สายไฟด้วยนะครับ ปลั๊กโหลด สายไฟ สายไฟเมนเบอร์ 10 ครับผมครับ เป็นเบอร์ 10 ครับ เอา ถ้าพี่น้องสนใจจะเช่าเครื่องปั่นไฟครับ โทรสอบถามเข้ามาได้ครับผมครับ 0885318695 ครับ ครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ